จอมโจรคิดบุรุษรัตติกาล
Why 見える明日へと期待込め歩いてんの。また君を思う途中見ていたわめわからと涙引き換えに何をその手にしたの。祈りだけ君に届くといういざよいの月に出会う。あれは遠い街の残像、巡り巡る甘い追憶、まるで夏の嵐のような Thing 見せるだけ。悲しみは自然な現象、安らぎはただの印象、心模様解き明かす気は探して草原の光勝手に消える Your Mystery あれは遠い街の残像、巡り巡る甘い追憶、まるで夏の嵐のような Thing 探して草原の光勝手に消える Your Mystery
เรื่องราวของไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น หรือว่าเป็นไอ้หนูคนนี้ไอ้หนูคนนู้นหรือไอ้นี่ไอ้ชา ไอ้ชาไอ้ชาไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมคนเดิม Otaku Island Animation นะครับ อนิเมะรีวิวไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง รีวิวการ์ตูนใหม่ๆ ไม่จำเป็นว่าต้องรีวิวการ์ตูน ใหม่ๆเสมอไปนะฮะ รีวิวการ์ตูนที่ยังไม่เข้าไทยเท่านั้นก็พอแล้ว นั่นคือความคิดของผมจะบ้าเหรอ ก็คืออนิเมะรีวิวสามารถรีวิวการ์ตูนเรื่องไหนก็ได้นะครับ ซึ่ง การ์ตูนที่ จะมารีวิวเนี่ย เพื่อทำให้คนบนโลกนี้ คนที่ได้ดูคลิปนี้ได้รู้จักการ์ตูนเรื่องนั้นๆนะครับ อย่ามาให้เสียเวลาเลย เรามาพูดถึงการ์ตูนเรื่องนี้เลยครับ กูบอกเลย กรรม อยู่ในรายการ Otaku Studio เทป Anime Review Part ที่ 11 กันแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องจอมโจรอัจฉริยะคิด หรือว่า magic kaito หรือว่า magic kaito หรือว่าไคโตะเมจิกหรือว่าไคโตะคิด หรือว่าจะอะไรก็ช่างนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้ชื่อภาษาไทยก็จอมโจรอัจฉริยะเนี่ยแหละ ซึ่งชื่อมันออกจะแปลกไปนิดนึงนะฮะ ซึ่ง ชื่อญี่ปุ่นเนี่ยชื่อว่า มาจิคุไคโตะ อ่านผิดหรือเปล่าวะเนี่ยกู magic kaito ภาษาอังกฤษคือ magic kaito หรือ Kaito KID นะครับ ซึ่ง การ์ตูนเรื่องเนี้ยเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่แต่งโดยโกโชอาโอยาม่าจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โชงากุกังของประเทศญี่ปุ่น และวิบูกิจ ที่ประเทศไทย เรื่องราวของคุโรบะไคโตะเด็กม.ปลายสานต่อความฝันของพ่อเขา พ่อเขานี่ เป็นนักมายากลนะฮะ แต่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าพ่อเขาปลอมตัวเป็นจอมโจรคิด มีบทบาทในการรักษาความยุติธรรมและสงบสุข จริงเหรอ ซึ่งเขาปล้นของมากมายเนี่ย ซึ่งมัน รักษาความยุติธรรมจริงป่าวะเนี่ย แล้วก็ บอกได้เลยครับ ว่ามายากลในการ์ตูนเรื่องนี้หน้าตาดีพอสมควรนะ แต่ถ้าดูดีๆก็จะจับได้ง่ายๆเลยนะครับ ปัจจุบันจอมโจรอัจฉริยะตีพิมพ์ออกมา4เล่ม โดยตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพ.ศ. 2531 2 เล่ม และตีพิมพ์อีกครั้งในปีพ.ศ. 2537 อีก1เล่ม ต่อมาในปีพ.ศ. 2550 จึงตีมาเป็นเล่มที่4 ส่วนในประเทศไทยเล่ม4ออกวางแผนเมื่อเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2551 นะครับ รู้สึกว่าจอมโจรคิดนี้มันจะออกมาช่วงเวลาของโคนันนะหรือเปล่า จอมโจรคิด เนื้อหาต่อไปนี้อาจจะเป็นการสปอยนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ ใครไม่มีวิจารณญาณในการรับชมก็อย่าดูนะ เรื่องย่อนะครับ จอมโจรคิด เป็นเรื่องราวของคุโรบะไคโตะตัวละครเอกของเรื่องไคโตะเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมปลายที่มีฝีมือในการเล่นมายากลหน้าตาดีในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว ซึ่งได้รับการฝึกสอนจากคุโรบะโทอิจิ ซึ่งเป็นพ่อของไคโตะ ไคโตะมีเพื่อนสนิทในสมัยเด็กก็คือนาคาโมริ ซึ่งไคโตะเนี่ยหน้าเหมือนคุโดชินิจิในเรื่องโคนันเปียบเลย แล้วก็ไอ้นาคาโมริอาโอโกะเนี่ย เพื่อนสมัยเด็กของไอ้ไคโตะเนี่ยมันก็หน้าเหมือนโมริรันโคตรเลยครับ ต่อมาพ่อของไคโตะเนี่ยก็ถูกฆ่าตาย วันหนึ่งไคโตะได้ไปค้นพบห้องลับของพ่อ โดยตอนนั้นเขาไป จับรูปของพ่อ แล้วดันไปแบบจับแบบดันนะ แล้วก็หลุดเข้าไปในรูปครับ ไม่ใช่ครับ รูปพลิกกลับหลังฮะทำให้เขาได้พบห้องลับนะครับ และเมื่อเขาเข้าไปเจอก็เจอกับ หมวกทรงสูงสีขาว สูทสีขาว ผ้าคลุม แว่นตาขาเดียว เขาก็เลยรู้ว่า พ่อของตัวเองเนี่ยเป็นจอมโจรคิด และเมื่อเขารู้ว่าพ่อถูกฆ่าตาย ไคโตะจึงกลายเป็นจอมโจรคิดเพื่อออกติดตามหาศัตรูที่ฆ่าพ่อตนเอง ก่อนที่จะมารู้ความจริงนะครับ จิอิ โคโนะสึเกะ เป็นจอมโจรคิดชั่วคราวเพื่อตามหาคนที่ฆ่าโทอิจิไคโตะ ไคโตะ ถูกนาคาโมริกินโซพ่อของอาโกะ เป็นคู่ปรับในการออกตามล่าจอมโจรคิด ทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายทุกๆตอนเลย ตอนนี้ 13 นี้จะออกมาอีกหรือเปล่าก็รอดูกันนะครับ ตัวละคร มีไม่มากนะฮะ คุโรบะไคโตะ หรือจอมโจรคิด ตัวละครเอกของเรื่องฝีมือการเล่นมายากลนี้จัดว่าอยู่ในระดับหน้าตาดีพอสมควรมืออาชีพเลยแหละ ไคโตะมีพ่อชื่อคุโรบะโทอิจิ ซึ่งเป็น นักมายากลจอมหรือว่าเป็นจอมโจรคิดรุ่นแรก วันหนึ่งครับพ่อเขาถูกฆ่าตาย 8 ปีต่อมาไคโตะเลยมาเป็นจอมโจรคิดเพื่อหาคนที่ฆ่าพ่อตัวเอง ไคโตะเป็นศัตรูตัวฉกาจของคุโดชินิจิ ในเรื่องโคนัน ตัวลำดับต้นๆในเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันเลยทีเดียว หน้าตาของทั้งสองเหมือนกันมากนั่นแหละครับ จนบางครั้งรันในเรื่อง โคนันนะครับ ยังคิดว่าจอมโจรคิดคือชินิจิเลย แต่โคนันก็โผล่มาให้เห็นในเรื่อง จอมโจรคิดเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้มาเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องเลย นาคาโมริอาโกะลูกสาวคนเดียวของสารวัตรนาคาโมริกินโซซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นของนักเรียนของคุโร บะไคโตะ และยังเป็นคนรักของคุโรบะไคโตะหรือจอมโจรคิดอีกด้วย แต่เธอยังไม่รู้ความจริงว่าจอมโจรคิดกับคุโรบะไคโตะเป็นคนคนเดียวกัน หน้าตาก็คล้ายๆกัน กับรันเลยในเรื่องโคนันเหมือนที่คุโดชินิจิ หน้าคล้ายๆกับคุโรบุตะไคโตะ นาคาโมริกินโซพ่อของนาคาโมริกินโซ ทุยนาคาโมริกินโซพ่อของนาคาโมริอาโกะ ซึ่งมีหน้าที่ในการตามจับจอมโจรคิดแต่ จับยังไงก็จับไม่ได้สักทีกินโซเคยเป็นเพื่อนของคุโรบุตะโทอิจิ แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าโทอิจิคือจอมโจรคิด แต่ก็ยังเคยสงสัยไคโตะอยู่เหมือนกันนะ เพราะเห็นหน้าตาของจอมโจรคิดเหมือนไคโตะ แต่ไคโตะก็เอาตัวรอดได้ แต่ไม่ได้บอกนะครับไม่บอกนะครับว่าเอาตัวรอดยังไง เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ของ spoil ครับ ฮาคุบะซางูรุ ลูกชายของท่านรองกองสืบสวนฮาคุบะ ซางูรุเป็นนักสืบจากลอนดอนที่พยายามจะจับคิดให้ได้เพราะ มันคือหนึ่งเดียวที่ทำให้สมองผมแทบคลุ้มคลั่ง เขาพูดอย่างนั้นแน่ เขาชอบบอกเวลาเป็นนาฬิกาและวินาทีเสมอมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจเป็นเหยี่ยวชื่อวัตสัน เป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกับคุโรบะไคโตะเขาเพิ่งย้ายมาเรียนนะครับ และเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แน่ใจว่าไคโตะคือคิดแน่นั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน เพราะทุกครั้งที่มีหลักฐานมัดตัวแน่นหนาเกิดหลุดไปจนได้ ด้วยความช่วยเหลือของอาคาโกะบางครั้ง ก็ได้รับเชิญไปใน เรื่องโคนันบางครั้งบางคราวในตอนที่ ใครได้ดูโคนันตอน 219 รวมพลยอดนักสืบคุโดชินิจิปะทะจอมโจรคิด ในส่วนของคดีคฤหาสน์สนธยาและ ในตอนที่ 479 3 วันกับฮัตโตริเฮจิก็จะเจอไอ้หมอนี่นะฮะ โออิซึมิอาโกะ แม่มดใช้เวทมนต์ได้ตามเนื้อเรื่อง แล้วชายที่พบเธอจะหลงเสน่ห์กันหมด แต่ก็มีจอมโจรคิดนั่นแหละที่ไม่สนใจใยดีอะไรเธอเลย นั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้เธอแน่ใจว่าคุโรบุตะไคโตะก็คือจอมโจรคิด และก็พยายามที่จะให้มาสยบอยู่แทบเท้าเสมอ อาคาโกะก็เคยช่วยไคโตะในคราบของจอมโจรคิด นั่นก็น่าจะเป็นเพราะเธอเริ่มมีใจให้เขาแล้ว ความรัก คุโรบะ โทอิจิพ่อของไคโตะ เป็นจอมโจรคิดรุ่นแรก ปูจิอิหรือจิอิโคโนะสึเกะ เป็นผู้ช่วยของคุโรบะโทอิจิและตอนนี้เขาก็ยังช่วยเหลือคุโรบะไคโตะในการทำงานตอนเป็นจอมโจรคิดอยู่นะครับ เจอคลิปหน้าเบย
But I know 涙をこらえてるねずっとその胸が壊れそうなくらい強がってても君の瞳を見ればわかるよすぐにね。 You're my boyfriend So you can lean on me その想いは届いてるよ。胸の奥に響いてるよ。言葉に出さなくたって I know your heart そばにいるよ。今は遠く離れてても胸の声は聞こえてるよ。言葉に出さなくてもわかるよ。ずっと You're my best friend.